พ่อ ไหนตัวแสบอยู่ไหน พ่อ พ่อ สามคำแล้วค่ะ ยังดื้อยังยังไม่ยอมพูดเลย พ่อ อ่าสี่แล้วอีกคำหนึ่งคำหนึ่ง พ่อ สอบไม่สอบสอบตกก็ต้องฝึกหัดพูดเรียกพ่อแบบนี้แหละค่ะ เอาอีกตัวหนึ่งมา เรียกพ่อมา ฝึกหัดพูดเรียกพ่อสามคำเอง พ่อ เราจะหนีไปไหนแล้วนี่เนี่ยตัวร้ายน้อยนี่ พ่อ ไม่สนค่ะ ไม่สนทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ พ่อ ไม่สน ครบสามคนแล้วค่ะ